สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่รับชมนะครับ สำหรับใครที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์นะครับ พวกเวฟร้อย พวก มีโอ เนี่ย ที่รถมีอาการ เหม็นกลิ่นน้ำมันนะครับ มีควันน้ำมัน นะซึ่งมันหลวมแต่ว่ายัง ยังขี่ได้นะ มันยังควันไม่เยอะนะครับ มันควันนิดเดียว อ่า มันควันพอได้รู้สึกกลิ่นไม่ถึงกับว่าเป็นควันปิ้งไก่เนาะ แบบไหลเลย อันนั้นก็ ลูกแหวนจะหลวมเกินไปนะครับ สำหรับลูกแหวนไม่หลวมนะครับ อาจจะมีบ้างที่เติมน้ำมันเครื่องเกินนะ เยอะเกินไป แล้วก็ทำให้หัวเทียนบอดเร็วนะครับ แล้วก็ ลูกแหวนหลวมนะครับ น้ำมันเครื่องมันเข้าห้องเผาไหม้ เวลามันเข้าห้องเผาไหม้นะ สังเกตเลย เนี่ยมันจะทำให้หัวเทียนนี่เปียกหรือแฉะนะครับ แฉะแล้วเวลาสตาร์ทนะ สังเกตสีดำๆเห็นไหมเนี่ย เนี่ยคือสีของหัวเทียนที่มัน อ่ามีมีเขม่ามีข้าวไหม อันนี้ เห็นไหม ตันเลยเห็นไหมเนี่ย เป็นขี้เขม่าเกาะเลยครับ ซูมได้ไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหม มันจะทำให้บอดนะครับ บอดมันคือสตาร์ทติดยากนั่นแหละ หรือไม่ติดเลยนะครับ นี่ อันนี้มันมันมันก็เริ่มแฉะ ครับ ซึ่งหัวเทียนถ้ายังใช้งานได้ไม่นานนะครับ เราสามารถนี่อันนี้เห็นไหมมันเกาะซะแน่นเลย มองไม่เห็นเลยนะ เราสามารถใช้นะครับความร้อน นะครับ อาจจะเผาไฟ ทั้งชุดก็ได้ นะครับ หรือไม่เผาก็ ใช้วิธีถ้ามีหัวแก๊สหัวตัดนะ หัวแก๊สหัวตัดอย่างเงี้ย หัวแก๊สหัวตัดนะครับ เผา ให้ห่างๆนะ อย่าไปใกล้นะ เดี๋ยวเกลียวมันเสียนะครับ ให้มันเกิดความร้อนให้มันแดงนะครับ เพื่อให้มันไล่พวก คราบน้ำมันละอองน้ำมันอยู่ภายในข้างในออกสักหน่อยเนาะ มันก็จะช่วยยืดนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ใช้มาตั้งแต่นานแล้วแหละนะครับ หลายสิบปี นะ แต่ยังได้ผล ถามว่าทำแล้วมันจะได้ดีเหมือนเดิมไหม มันก็ ไม่ถึงกับดีเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมอาจจะร้อยเปอร์เซ็นต์มันอาจจะลดลงมาเหลือเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อย่างนี้ ก็ยังพอ ให้เราไม่ได้กินข้าวลิงข้าวแกงต่างป่าเนี่ยนะ ผมว่าอันนี้รื้อออกจากรถลูกค้านะ เจอสามสี่หัว เขาบอก เนี่ย ทุกหัวเนี่ยเสียหมดเลยนะครับ ผมก็เลยแนะนำว่า อ่า ให้ลองเผาไฟนะครับ เผาไฟแล้วเก็บไว้ในเบาะ เวลามันบอดอีกนะครับ ก็ทำการเผาเอามาใส่ สาเหตุมันบอดเพราะคือนะครับ น้ำมันเครื่องมันเข้าห้องเผาไหม้ การเผาไหม้ไม่สมบูรณ์นะครับ มันแฉะมันเปียกมันก็เลยทำให้บอดเร็วนะครับ ถ้าไม่อยากมีปัญหาเรื่องบอดเร็วก็ต้องแก้ไขเรื่อง เสื้อสูบแหวนลูกสูบใหม่นะครับผม ไม่ให้น้ำมันมันขึ้นห้องเผาไหม้ อันนั้นเป็นวิธีที่แก้ไขระยะยาวใช้ได้ยาวๆ แต่ว่า ระยะสั้นถ้าเราไม่อยากรื้อนะครับ เราก็ทำการเผาหัวเทียนนะครับ เพื่อเอากลับไปใช้ใหม่ นะ ผมจะใช้ไฟนะครับเนี่ย ไฟ อย่าเอา อย่าเอาไฟ อย่าเอาเปลวแบบอย่างนี้นะไม่เอาอย่าเอาเปลวแบบคมเกินไปไม่เอา เอาแบบห่างๆนะครับพอให้เผาให้มันแดงเนาะ เนี่ย ถ้ามันรู้สึกแดงนะครับรู้สึกแดง แดงเห็นไหมแดงนิดๆก็ไม่ถึงกับแดงมากนะอย่าจะเผา ถ้าเอาเปลวแบบ นั่นไม่เลยไม่ดีนะครับถ้าเอาเปลวแบบ แบบคมๆอย่างนี้ไม่ดีนะ ถ้าเป็นเสียมันต้องเปลวนวลๆอย่างเงี้ย นะ เกลียวมันจะได้ไม่เสียครับ เกลียวมันจะได้ไม่เสียนะ แล้วก็เผาอย่างนี้แหละแค่นี้แหละนะไม่ต้องไปเผาทางเซรามิกนะครับเผาทางนี้แหละ เผาทางนี้แหละกลับไปกลับมาก็ได้เนี่ย นะ อย่าไปถูกแหวนมันมากไปนะนะ ให้มันรู้สึกว่าแดงพอประมาณนะฮะ นี่ก็เชื่อได้นะ อย่าไปเผาใส่เกลียวอย่าไปเป่าเป่าใส่เกลียวโดยตรงมันไม่ดีนะ เกลียวโดยตรงมันไม่ดีครับ เป่าใส่เกลียวได้แต่ว่าต้องใช้ไฟแบบ เปลวที่ เปลวไม่แรงนะครับเนี่ยเห็นไหม ถ้าเปลวไม่แรงอย่างนี้มันก็แดงอยู่นะครับ ได้ เนี่ยถ้ามันเกิดสีแดงๆนี้พอ นี่ก็ช่วยได้นะครับ มันจะมีคราบน้ำมันครับ พวกขี้ตะกันพวกอะไรมันอยู่ข้างในนะ มันจะได้ไหม้ออกมาครับ แดงขนาดไหนนะดู ถ้าใครมีเตาถ่านก็ทิ้งลงเตาถ่านเลยนะครับตัวนั้นจะดีเกลียวมันจะไม่ได้ไม่เสีย ทำแบบผมในเกลียวมันอาจจะนั่นถ้าเป่าไม่ ถ้าเป่าไม่ดีเป่าใส่โดนเกลียวเกลียวมันจะล้มจะเสียมันก็จะทำให้นั่น อันนี้ก็คือไม่ไม่ได้ใช้ถ่านนะครับใช้แก๊สเลยนะครับ ไม่ต้องเป่าใส่ทางเซรามิกนะครับ น้ำมันค่าน้ำมันมันอยู่ในร่องนี้ในแค่นี้แหละนะ มา นะสีส้มเลย แดงนะ สำคัญเรื่องเปลวไฟนะครับ อย่าให้มันนั่นมากเดี๋ยวมันจะทำให้ เกลียวมันเสีย โอเคนะครับเนี่ย มันก็จะแดงนะครับ สีมันแดงไหม ลดแฟลชลงนะ จะแดงนะครับเอาแดงแค่นี้พอนะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับถามว่ามันใช้ได้ไหมนะครับเคยลองแล้วใช้ได้ได้นะครับ เกลียวมันก็ยังคมอยู่นะครับสังเกตดูเกลียวมัน เกลียวมันก็ยังคมถ้าเราไปเป่าใกล้ๆเกลียวมันจะ พอเกลียวมันเสียมันก็จะขันทำให้เกลียวหัวเทียนเราเสียนะครับ แล้วเราเป่าห่างๆนะเกลียวมันก็จะคม คมเหมือนเดิมแล้วก็ไม่เสียนะครับนี่ก็ปล่อยมันเย็นแล้วก็ ไปเอาลมเป่าทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ ก็ ช่วยเซฟเงินได้ระดับหนึ่งนะ ดีกว่าทิ้งนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ